ชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใส ยึดมั่นหลักธรรม คำสอนไว้ให้ขึ้นใจ ไว้ นายนี้ เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา ทำบุญด้วยจิตศรัทธาผลบุญพาให้เราสุขี
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาไอจราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับ บรรยากาศสงกรานต์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ในหลายพื้นที่เขาก็มีการเริ่มเล่นสาดน้ำกันแล้วครับ ขณะที่ประชาชนส่วนหนึ่งครับ เขาได้ร่วมกันทำบุญส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ครับ ในเขตอำเภอเมือง มีชาวเชียงใหม่จำนวนมากครับ มาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรชุข้าวสารอาหารแห้งครับ พร้อมบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ เนื่องในวันครบรอบ เจ็ดร้อยสิบเก้า ปีการก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ และเปิดงานเทศกาลสงกรานต์ตามความเชื่อของชาวเชียงใหม่ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลครับ ขณะที่รอบคูเมืองเชียงใหม่ก็มีเด็กๆและนักท่องเที่ยวเริ่มเล่นสาดน้ำสงกรานต์ตามประเพณีปีใหม่เมืองกันแล้ว ส่วนที่จังหวัดลำปางครับ พุทธศาสนิกชนได้ร่วมพิธีอัญเชิญพระแก้วมรกตดอนเต้า ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ออกจากวัดพระธาตุลำปางหลวง อำเภอเกาะคา ขึ้นรถบุษบกแห่ไปตามถนนสายลำปางเกาะคา และตามถนนเส้นทางต่างๆรอบตัวเมือง เพื่อให้ประชาชนไหว้สักการะ ก่อนนำไปประดิษฐานณข่วงนครกลางครับ เมืองลำปางให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ขณะที่จังหวัดลำพูนก็ได้ร่วมกันประกอบพิธีทำบุญสืบชะตาเมืองสี่มุมเมือง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง ได้แก่ที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขาม โรงเรียนเทศบาลประตูลี้ ประตูช้างสี และประตูมหาวัน โดยมีการเตรียมน้ำทิพย์จากดอยขม้อครับ ซึ่งเป็นน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวตักไปบูชากันที่บ้านส่วนบรรยากาศที่วัดพระธาตุหิริพุนชัยวรมหาวิหาร มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางมาสักการะองค์พระบรมธาตุอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งร่วมก่อกองทรายปักตุงสืบชะตาตามนักษัตรปีเกิดและก็ผูกผ้าแพรที่ที่ไม้คำต้นโพเพื่อความเป็นสิริมงคล และที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีประชาชนชาวพิษณุโลกและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ากราบไหว้ขอพรพระพุทธชินราชพระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกจำนวนมากเลยล่ะครับโดยทางวัดก็ได้นำพระพุทธชินราชจำลองพระบรมสารีริกธาตุตั้งไว้บริเวณหน้าวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมส่งน้ำสุดท้ายครับที่จังหวัดพะเยามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากไปร่วมทำบุญก่อนวันสงกรานต์ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับที่วัดศรีโคมคำอำเภอเมืองพะเยาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานองค์พระเจ้าตนหลวงพระพุทธรูปขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพะเยาและชาวล้านนาโดยทางวัดเขาได้มีการจัดเตรียมสถานที่ให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้เข้าไปทำบุญไหว้พระและส่งน้ำพระพุทธรูปองค์พระเจ้าตนหลวงจำลองด้วยล่ะครับ คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติเวียงโกไสจังหวัดแพร่ครับซึ่งในวันนี้ครับเขาได้มีการเตรียมความพร้อมให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมแล้วก็เล่นน้ำตกแม่เกิงในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วล่ะครับ นี่ครับคือภาพน้ำตกแม่เกิงครับที่มีความสูงถึงเจ็ดชั้นภายในอุทยานแห่งชาติโกเวียงไส อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครับซึ่งอยู่บนถนนสายล่องวังชิ้นซึ่งในปีนี้นะครับแม้ว่าน้ำจะมีไม่มากแต่ก็ยังมีน้ำตกไหลตลอดทั้งปีโดยนายบทมากรศรีสุวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติโกเวียงโกไสครับบอกว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ได้เตรียมความพร้อมรับนักท่องเที่ยวด้านความปลอดภัยและอาหารด้วยการร่วมมือกับตำรวจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาร่วมดูแลความปลอดภัยรับมือประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งจะเข้าเที่ยวชมเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าตัวของปีที่ผ่านมาเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเวียงโกไสมีทั้งน้ำตกป่าเขาและสัตว์ป่าโดยเฉพาะเก้งกวางและหมูป่าครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่าภาชนะจำพวกโฟมเข้าไปในพื้นที่เด็ดขาดครับ ลงใต้กันบ้างครับไปที่จังหวัดสงขลาที่บริเวณชายหาดสมิลาดอกทานตะวันที่ปลูกไว้นะครับที่ริมชายหาดครับกำลังออกดอกบานสะพรั่งพร้อมกับรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้แหละครับ ดอกทานตะวันครับที่บานสะพรั่งที่ริมถนนบริเวณหน้าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สี่ใกล้ชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลาทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปมาก็อดใจไม่ไหวเลยล่ะครับจะต้องจูงลูกหลานและคนในครอบครัวจอดรถแล้วก็ลงมาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกในช่วงวันหยุดยาวที่มาท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้สำหรับทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะครับเจ้าหน้าที่เขาได้ปลูกไว้กว่า หนึ่งหมื่น ต้นตลอดแนวถนนตั้งแต่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่สี่สงขลาไปจนถึงสามแยกท่าแพขนานยนต์ใกล้ชายหาดสมิลาซึ่งเป็นเส้นทางไปปลายสนอ่อนและลงแพขนานยนต์ข้ามฟากทะเลสาบสงขลาในพื้นที่กว่าสามไร่เมื่อเมื่อกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาซึ่งก็ทำให้บริเวณนี้นะครับกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันฟีเวอร์กลางใจเมืองสงขลาอีกครั้งหนึ่งเลยล่ะครับ คุณผู้ชมครับจังหวัดภูเก็ตนะครับนับว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่สงกรานต์ปีนี้มีคนเดินทางไปท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมากซึ่งในค่ำคืนนี้ล่ะครับที่ซอยบางลาหาดป่าตองก็จะมีการเปิดงาน Water on the Beach เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วขณะที่ทางจังหวัดเองครับเขาก็ได้มีการรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนเพื่อให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุดไปติดตามได้จากคุณสุพรรษาอ่อนจันทร์รายงานจากจังหวัดภูเก็ตครับ
จังหวัดภูเก็ตนอกจากจะรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางทะเลแล้ว สงกรานต์ปีนี้ยังวางมาตรการเข้มรณรงค์ป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนเช่นเดียวกันค่ะขณะที่ซอยบางลาหาดป่าตองพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมเล่นน้ำในค่ำคืนนี้แล้วค่ะ สำหรับมาตรการดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นจังหวัดภูเก็ตได้ขานรับนโยบายจากกระทรวงมหาดไทยเน้นการดูแลความปลอดภัยทางถนนเป็นหลักโดยบูรณาการร่วมกันระหว่างฝ่ายพลเรือนทหารตำรวจอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดซึ่งเป็นจุดตรวจหลักทั้งสิบเอ็ดจุดนอกจากนี้ยังมีจุดตรวจรองและจุดบริการซึ่งเป็นความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตทั้งสิบเก้าแห่งด้วยค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้แก่ประชาชนซึ่งในสงกรานต์ปีนี้จังหวัดภูเก็ตได้ตั้งเป้าจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลยค่ะ
ก็คือว่าจะออกกำชับด่านต่างๆเนี่ยเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจ มอเตอร์ไซค์นะเพราะที่ผ่านมาจากสถิติเนี่ยมอเตอร์ไซค์เกิดขึ้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็จะเข้มข้นในเรื่องของของการตรวจมอเตอร์ไซค์ในเรื่องของเมาเมาแล้วขับรถนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของสวมหมวกกันน็อกเรื่องของการไม่มีใบขับขี่
และในวันนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายสุธีทองแย้มพร้อมด้วยคณะทำงานได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานอยู่ที่จุดตรวจบริเวณแยกสี่กอำเภอกระทู้โดยจุดนี้เป็นจุดตรวจสำคัญในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งเป็นเส้นทางต่อเนื่องก่อนเข้าสู่โซนท่องเที่ยวสำคัญอย่างหาดป่าตองโดยเป็นเส้นทางที่ต้องขึ้นเขาและมีความลาดชันรวมถึงมีทางโค้งอันตรายด้วยค่ะผู้ขับขี่ผ่านเส้นทางนี้จะต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษ ส่วนในช่วงเย็นวันนี้ค่ะที่บริเวณซอยบางลาหาดป่าตองซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวสำคัญและเป็นหนึ่งในเก้าโซนที่จังหวัดภูเก็ตจัดให้มีการเล่นน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้จะมีการจัดงาน Water on the Beach ขึ้นซึ่งบริเวณซอยบางลาหาดป่าตองเองเริ่มมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้แล้วค่ะ ซึ่งในพื้นที่นี้ไม่ได้มีเพียงกิจกรรมนี้เท่านั้นนะคะยังมีกิจกรรมภูเก็ต Bike Week สองพันสิบห้า ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยซึ่งมีกลุ่มผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ใหญ่จาก สามสิบ ประเทศทั่วโลกกว่า หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวค่ะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่โดยมีการรักษาความปลอดภัยครอบคลุมบริเวณโดยรอบทั้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสากลและไทยตลอดจนเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองป่าตองทั้งนี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้เข้าร่วมงานและนักท่องเที่ยวค่ะ จากกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้น ส่งผลให้โซนท่องเที่ยวสำคัญอย่างป่าตองในสงกรานต์ปีนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี คาดว่าจะมีเงินสะพัดในพื้นที่โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์นี้กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภูเก็ตรายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุพรรษาครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักก่อนสักครู่ครับในช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์มานำเสนอกันอีกครับ
มีอีกหลาย ๆ ที่ที่คุณไม่เคยไป ทุกทิศทั่วไทยมีอะไรดีๆ จันทบุรีเมืองที่ต้องห้ามพลาด
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง กับโครงการดีๆที่รอคนรุ่นใหม่ให้มาสัมผัส เยาวชนจิตอาสารุ่นที่สาม ประสบการณ์ดีๆ เรียนรู้จริง ปฏิบัติจริงที่นี่ที่เดียว
มันเจ๋งมากค่ะ
ดีอ่ะ ดีมาก
ร้อยคำบอกเล่า
ชอบ
ดิจิทัลมาเห็นด้วยตนเอง
เฮ้ยค่ายนี้สนุกค่ายนี้แบบเจ๋งนะน้องไม่รู้หรอกน้องมันหนังสือจริงต้องมา
แล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืม ถ้าคุณมีโอกาสได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ครับ อย่าลังเลที่จะตัดสินใจสมัครครับผม เป็นโครงการที่ดีในชีวิตคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ
สมัครได้แล้ววันนี้ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
สอดส่องการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใสและเป็นธรรม เสนอแนะให้การบริหารราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในหน่วยงานของรัฐ โอกาสครั้งสำคัญของภาคประชาชนที่จะได้มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล ให้เกิดความโปร่งใส คุ้มค่า และสร้างความมั่นคง ให้กับประเทศชาติอย่างยั่งยืน คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด
กลับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่สองกันต่อครับยังคงอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาไอยราพุ่มพวงครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นอีสานบ้านเฮากันบ้างดีกว่าครับวันนี้ครับที่สวนสัตว์ขอนแก่นเขามีการจัดถนนไก่ย่างโดยนำไก่ย่างครับมาแจกให้นักท่องเที่ยวซึ่งมาเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ได้ชิมกันฟรีๆด้วยล่ะครับ
เทศกาล เทศกาลสงกรานต์ครับ ช่วงนี้สวนสัตว์มีโปรโมชั่นแจกไก่ย่างกับลูกค้านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับพร้อมข้าวเหนียวครับ พร้อมข้าวเหนียวนะครับขอให้อร่อยนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับเขาสวนกวางไก่ย่างเขาสวนกวางนี่ข้าวเหนียวครับ ครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณทางเข้าสวนสัตว์ขอนแก่นครับซึ่งนายเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขาแต่งกายด้วยชุดไทยครับสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมแบบไทยๆแล้วก็นำไก่ย่างทั้งตัวและข้าวเหนียวมาแจกจ่ายให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เพื่อให้ได้ริมรสไก่ย่างเขาสวนกวางที่ขึ้นชื่อของอำเภอเขาสวนกวางเขาล่ะครับเป็นการสร้างสีสันและก็รอยยิ้มให้ผู้ที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์กันอย่างคึกคักนอกจากนี้นะครับทางสวนสัตว์เองเขาก็ยังได้เปิดถนนข้าวเหนียวไก่ย่างมีอุโมงค์หมอกพ่นน้ำระยะทาง หกสิบ เมตรสร้างสีสันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ด้วยและก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเขาจะแจกไก่ย่างให้นักท่องเที่ยวแบบนี้ครับวันละ ห้าสิบ ตัวตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนี้สำหรับนักท่องเที่ยวผู้โชคดีเท่านั้นนะครับอย่าเข้าใจผิดกันละครับว่าแจกกันทั้งวันแม่เห็นอย่างนี้แล้วจังหวัดอื่นๆอยากจะนำสินค้าโอท็อปของชุมชนมาแจกให้ผู้ที่มาเที่ยวงานสงกรานต์แบบนี้บ้างก็ไม่ว่ากันครับซึ่งอาจจะทำให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทศกาลสำคัญอื่นๆนอกเหนือจากงานสงกรานต์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คุณผู้ชมครับสงกรานต์ปีนี้นะครับก็มีประชาชนไม่น้อยเลยนะครับที่เดินทางกลับบ้านหรือว่าท่องเที่ยวด้วยรถยนต์ส่วนตัวหรือไม่ก็เลือกที่จะโดยสารเครื่องบินครับเพราะว่าถึงเร็วแต่ว่าที่จังหวัดยะลาที่นั่นเขามีการรณรงค์ให้เดินทางโดยรถไฟครับเพราะว่าจะเป็นการประหยัดแล้วก็มีความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้น้อยด้วยโดยมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรณรงค์ด้วยสร้างสีสันได้ไปอีกแบบเลยล่ะครับ นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟหาดใหญ่พายอดมนุษย์ฮีโร่ในชุดสีชมพูหวานหวานครับบ่งบอกได้ถึงความเข้มแข็งแต่ว่าแฝงไปด้วยความอ่อนโยนพร้อมกับมาสคอตตำรวจรถไฟเดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางท่องเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ด้วยรถไฟครับก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันบรรยากาศเพราะว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนไม่น้อยโดยเฉพาะน้องๆหนูๆเด็กเล็กๆครับก็เข้ามาขอถ่ายรูปกับยอดมนุษย์กันเป็นแถวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับสำหรับการรณรงค์ในครั้งนี้นะครับก็เนื่องจากว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องการให้รถไฟเป็นทางเลือกในการลดอุบัติเหตุจากการจราจรซึ่งมักจะมีความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้และก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้ประชาชนสามารถเดินทางเป็นกลุ่มได้เป็นจำนวนมากๆเพื่อเป็นการลดปริมาณรถยนต์จากการจราจรทางบกลงและก็ยังเป็นการประหยัดเงิน ซึ่งระหว่างที่เดินรณรงค์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้แจกเอกสารแนะนำเดินทางด้วยรถไฟอย่างไรให้ปลอดภัยด้วย โดยตำรวจรถไฟหาดใหญ่ได้ระดมกำลังรักษาความปลอดภัยบนขบวนรถไฟอย่างเต็มที่ เพื่อให้ประชาชนครับได้ท่องเที่ยวสงกรานต์ปีนี้ได้อย่างมีความสุขครับ และเช่นเคยครับช่วงนี้นะครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับ สิบเอ็ด เด็ดทั่วไทยครับ
บรรยากาศชายทะเลที่หาดบ้านกรูดอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นจุดจัดงานปั้นทรายใต้แสงจันทร์ที่จัดขึ้นเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและผู้รักงานศิลปะระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ได้แวะชมความสวยงามของการปั้นทรายรูปแบบต่างๆพร้อมทั้งถ่ายภาพเป็นที่ระลึกโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่สร้างสรรค์นำผลงานของคณาจารย์และนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและคณะศิลปินประติมากรรมทรายจากประเทศเวียดนามมาร่วมจัดแสดงผลงานปั้นทรายในครั้งนี้ด้วย ที่ศาลาศูนย์แปดเฉลิมพระเกียรติบ้านตลาดนิยมอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลานางอรทัยบำรุงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านตลาดนิยมนำกลุ่มเยาวชนชายและหญิงบุตรหลานของคนในชุมชนอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ปีสมัครใจเข้าเรียนรำวงพื้นบ้านจำนวนกว่า สามสิบ คนฝึกซ้อมรำวงกลองยาวเพื่อไปร่วมแสดงในงานทอดผ้าป่าสามัคคีโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองมาร่วมชมการฝึกซ้อมของบุตรหลานด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆและเยาวชนในชุมชนไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด กรมควบคุมโรคพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจและสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนำเจ้าหน้าที่ออกตรวจร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ตั้งจำหน่ายอยู่ริมถนนสายหลักเพชรเกษมทั้งฝั่งขาขึ้นและขาล่องเพื่อรณรงค์และทำความเข้าใจห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดให้ผู้ที่ขับขี่รถยนต์หรือจักรยานยนต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายนนี้เพื่อลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ที่จุดตรวจตำรวจทางหลวงถนนสุขุมวิทบ้านช้างข้ามตำบลช้างข้ามอำเภอนายายอามนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด่านตรวจเจ็ดวันอันตรายพบอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำริมถนนสุขุมวิทห่างจากจุดตรวจประมาณ แปดร้อย เมตรมีครอบครัวพ่อแม่ลูกรวมสามคนพ่อลูกปลอดภัยส่วนแม่อาการสาหัสซึ่งคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนายาอามสำหรับเส้นทางสายนี้มีสภาพถนนขรุขระและหากมีฝนตกลงมาถนนจะลื่นมากเนื่องจากรถบรรทุกยางพาราปล่อยน้ำยางไหลนองบนถนนและสารเคมีของน้ำยางทำปฏิกิริยากับผิวจราจรจึงเกิดความลื่นผู้ที่ไม่ชินเส้นทางจะเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ
คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางไปท่องเที่ยวเล่นน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าหากว่าพอมีเวลาครับมีหนึ่งสถานที่ครับแนะนำครับนั่นก็คือไปที่กาดนัดหรือว่าตลาดนัดขนมปังซึ่งว่ามีความแปลกนะครับเพราะว่าขายอยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่ร่มรื่นแล้วก็มีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติไปอุดหนุนกันเป็นจำนวนมากบรรยากาศนะครับจะดีแค่ไหนไม่เสียเวลาครับไปติดตามกันเลยดีกว่ากับช่วงหนึ่งในภูทรครับ
นี่คืออีกมุมหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ในทุกเช้าวันเสาร์จะมีทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยมาเลือกซื้อขนมปังนานาชนิด ในรูปแบบของตลาดนัดขนมปังในท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติค่ะ
นานาจังเกิลร้านขนมปังกลางป่าในหมู่บ้านสวนไผ่ล้อม หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ล้อมรอบไปด้วยต้นไผ่สูงเป็นกำแพง บรรยากาศไม่ได้เป็นเหมือนร้านขายขนมปังทั่วไปนะคะ ทางร้านตั้งโต๊ะไว้สองฝั่งเพื่อวางขนมปังให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ ในรูปแบบของตลาดนัดขนมปังค่ะ ในเช้าวันเสาร์จะมีผู้คนทั้งชาวต่างชาติและชาวไทย หลั่งไหลกันไปเลือกซื้อขนมปังนานาชนิดที่มีให้เลือกหลากหลาย แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าหากไปสายขนมปังก็อาจจะหมดได้ ทางร้านเริ่มเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ ในบริเวณรอบๆก็จะมีของขายที่เป็นสินค้าโฮมเมด อาทิ น้ำสมุนไพร ผักปลอดสารพิษ ผลไม้เป็นต้นค่ะ อีกทั้งยังมีกาแฟไว้ให้บริการ เพื่อรับประทานคู่กับขนมปัง ซึ่งไม่ได้คิดเงินนะคะ แต่จะเป็นการวางกล่องทิปไว้ให้ สามารถจะให้เงินกี่บาทก็ได้ค่ะ ที่นี่เป็นเสมือนจุดนัดพบของคนไกลบ้านอย่างชาวต่างชาติ ในเช้าวันเสาร์ที่จะมาพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข่าวสารกัน หรือถ้าเป็นคนไทยเองที่อยากจะมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติ ก็สามารถที่จะไปพูดคุย เพื่อฝึกภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีค่ะ เจ้าของร้านบอกว่าอบขนมปังขายมาแล้วประมาณ สาม ปี จุดเด่นของขนมปังก็คือ มีคุณภาพ มีรสชาติที่ดี และที่สำคัญก็คือ มีให้เลือกมากมายค่ะ
พอเราเริ่มขายขนมปังเนี่ยค่ะพี่ก็จะมีอบขนมแล้วเสร็จแล้วไปตะเวนขายตามบ้านก่อนแล้วแต่ว่าทีนี้พอพอพออบเริ่มเริ่มอบได้สักพักนึงเนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็จะแบบเริ่มได้กลิ่นขนมปังได้กลิ่นอะไรตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเขาก็จะเริ่มมาซื้อที่แบบที่ตรงเตาที่เราอบเลยพอเริ่มไปสักพักนึงเขาก็จะพาเพื่อนมาด้วยแบบเออเนี่ยมันขนมปังสดๆเลยนะอบออกจากเตาเลยอย่างเงี้ยค่ะพอเริ่มพาเพื่อนมากขึ้นมากขึ้นมามันก็กลายเป็นสังคมขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตรงนี้ก็เลยเหมือนว่าเออเพื่อนบอกเพื่อนบอกเพื่อนมาแล้วก็กลายเป็นตลาดใหญ่ๆอย่างนี้ขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อเราเลือกขนมปังตามที่เราต้องการได้แล้วนะคะ ก็สามารถหามุมส่วนตัวในการนั่ง หรือถ้าใครอยากผูกมิตรกับชาวต่างชาติ ก็สามารถไปพูดคุยเพื่อเป็นการฝึกภาษาได้อีกด้วยนะคะรพีพันธ์ตันติโต ทีมข่าว เอ็น บี ที เชียงใหม่ รายงานจากตลาดนัดขนมปังสวนไผ่ล้อมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับที่บรรยากาศเนี่ยเป็นกันเองแบบสุดๆ มีมิตรไมตรีครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจากชาวไทยเองแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับช่วงนี้ครับสำหรับคุณผู้ชมครับที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม แล้วไปที่เพจห้องข่าวภูมิภาค NBT ครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับหรือว่าจะรอชมคลิปรายการย้อนหลังกันได้ที่นี่เช่นกันครับ และในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยบรรยากาศงานประเพณีสงกรานต์ไทยลาวแห่ต้นดอกไม้ที่บ้านเมืองแพร่ตำบลนาแห้วอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างท้องถิ่นของไทยและลาวครับซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันงานนี้นะครับก็เป็นไปอย่างสนุกสนานมีการแห่ต้นดอกไม้ที่ทำขึ้นอย่างสวยงามหลายสิบต้นเป็นประเพณีนะครับที่นับว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วก็หาดูที่ไหนไม่ได้เลยล่ะครับมีเฉพาะที่จังหวัดเลยที่นี่ที่เดียวครับช่วงสงกรานต์เท่านั้นด้วยแหละครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงเห็นอุปกรณ์พร้อมแบบนี้ครับขอตัวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่พรุ่งนี้ยังไม่มีแพลนไปไหนครับไปพบกับผมได้ที่ถนนข้าวสารวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เนื่องในวันสถาปนากรมประชาสัมพันธ์ครบรอบ แปดสิบสอง ปี ขอเชิญร่วมสมทบทุนสร้างพระประธาน ปางธรรมจักรปฐมเทศนา ประจำพระอุโบสถหลังใหม่ ณ วัดจีนประชาสโมสร วัดเล่งฮกยี่ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์ กรุงเทพมหานคร
ฉันรู้สึก